ครับพี่น้องอีสานบ้านกุดบาก ผมบ่าวสิทธิ์ผู้นี้ครับ มื้อนี้ก็เจอกันในป่าเห็ดเหมือนเดิมครับมื้อนี้ ว่ามื้อนี้ว่าสิมาเลาะเบิ่งเห็ดกัน ว่าสิมีเห็ดหยังออกอยู่บ่ เพราะว่าบ่ได้ขึ้นมาหลายมื้อแล้วครับพี่น้อง เห็ดเผิ้งขมครับพี่น้อง มื้อนี้ นี่ครับรอบใหม่ได้อมื้อนี้ เห็ดเผิ้งขมสวยๆ ครับ เห็ดเผิ้งขมครับ เสียดายฮะ ดอกน้อยก็ยังมีอยู่ มาปาดเอาดีกว่า ดอกนี่เหยียบแล้ว ดอกนี้ก็เคลียร์กบไว้ก่อนครับ อันนี้ก็มีเห็ดไข่ที่เก็บมาก่อนหน้านี้ครับพี่น้อง กับบรรยากาศมื้อนี้ก็ฝนตกรินครับ นี่อีกหมู่หนึ่งครับ มื้อนี้หาเลาะเก็บเห็ดเผิ้งขมกันครับพี่น้อง เป็นดอกน้อยครับ ขออนุญาตถามพี่น้องเอฟซีเนาะครับ นี่เห็ดเผิ้งชนิดนี้เนี่ย เขาเอิ้นเห็ดเผิ้งหยังกันครับนี่ หลายคนก็ว่าเห็ดเผิ้งชนิดนี้ขมกินบ่ได้ครับ แต่เท่าที่บ่าวสิทธิ์เคยเก็บหั่น กินได้อยู่เด้ แต่ว่ารสชาติมันก็สิแปลกจักหน่อยครับ ท่านใดฮู้ก็ขอคำแนะนำแหน่เด้อนี่ เป็นเห็ดผึ้งขมครับ ฝนก็ตกใส่เห็ดผึ้งก็ได้ โอ้ เห็ดปวกไก่น้อยครับ โอ้โห กำลังออกเลยผู้ เลาะเหง้าพุ้นก็มีฮะ เห็ดผึ้งขมอีกแล้ว เห็ดขมครับ นี่แหละพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ โอ้ ยังอ่อนๆ อยู่เลย ดอกนี้ยังน้อยอยู่ครับ เอ้า อันนี้บ่แม่นเห็ดผึ้งขมตัวนี้ นี่ ส่วนที่เหลือเอาใบตองปกไว้ สองดอกครับ เห็ดเผาะครับ โอ้ ใหญ่ดีดอก โอ้โห สวยด้วยครับ พอดีงามเลยครับ โอ้โห ยุงก็หลายหลายมื้อนี้พี่น้องเอ้ย เนาะ ไข่เดียว สรุปการหามื้อนี้ครับ ก็ได้อยู่ประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ย เพราะว่ามื้อนี้บ่าวสิทธิ์มาก็บ่คิดว่าเห็ดสิออกครับ ก็เป็นเห็ดเผิ้งขมครับออก เห็ดอย่างอื่นก็ยังบ่ทันได้เห็นปานใด ก็ขอบคุณทุกกำลังใจครับ ทั้งที่ยังให้กำลังใจอีสานบ้านกุดบากกับผมบ่าวสิทธิ์ผู้นี้ครับ ขอบคุณทุกแชร์ทุกไลค์ครับ สำหรับการหามื้อนี้ครับ ก็ถือว่ายังพอได้อยู่ครับพี่น้อง ส่วนมากก็เป็นเห็ดเผิ้งขมครับทั้งหลาย ขอบคุณทุกกำลังใจครับ ขอบคุณทุกแชร์ทุกไลค์ครับพี่น้อง ที่ยังเข้ามาให้กำลังใจอีสานบ้านกุดบากกับผมบ่าวสิทธิ์ผู้นี้ครับ สำหรับมื้อนี้ก็สิพอไว้ส่ำนี้แล้วครับ คลิปนี้ก็ได้ คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับพี่น้อง สวัสดีครับ